สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionair Podcast สมองเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ผลลัพธ์ในชีวิตเกิดจากการตัดสินใจ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นในวันนี้มันเกิดจากชะตากรรม มันเกิดจากพรหมลิขิต แต่จริงๆแล้วครับ สิ่งที่เราเกิดและเจอในวันนี้นะครับ มันล้วนแล้วมาจากผลจากการตัดสินใจของคุณเองครับ หลายคนครับอาจจะเถียงอยู่ในใจครับว่าชีวิตเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจเลย มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำตามสถานการณ์ไปอย่างนั้นเองนะครับ แต่จริงๆครับคุณล้วนแล้วแต่มีทางเลือก คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมก็ได้ หรือเลือกครับตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่แตกต่างไปจากเดิมก็ได้เหมือนกันครับ มันขึ้นอยู่กับทางเลือกของคุณในการตัดสินใจ และไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ครับจากการตัดสินใจอันนั้นที่คุณได้ตัดสินใจไปในตอนแรกแล้ว ชีวิตคุณจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับว่าในอดีตคุณตัดสินใจจะใช้ชีวิตแบบไหน เพราะฉะนั้นครับจงตั้งใจตัดสินใจนะครับให้ดีครับ เพราะว่าผลลัพธ์มันจะเกิดจากการตัดสินของคุณครับ และสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนเพื่อนๆก็คือว่าคนเราครับล้วนแล้วแต่มีทางเลือกขึ้นอยู่กับคุณครับว่าคุณจะเลือกไปทางไหน ถ้าคุณคิดว่าทางที่คุณเคยเดินมา มันไม่มีทางออกแล้ว มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้ายังใช้ชีวิตแบบเดิม ก็ตัดสินใจครับที่จะเลือกทางเดินใหม่ครับ ที่ใช้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงและไปในทางที่ดีมากขึ้นครับ การที่คุณไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง ก็แปลว่าคุณได้ตัดสินใจครับที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ซึ่งถ้านั่นเป็นชีวิตที่คุณไม่อยากได้และไม่ต้องการครับ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Millionair Podcast ผลลัพธ์ในชีวิตเกิดจากการตัดสินใจ เพื่อนๆได้ฟังจบแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
มีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไร สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องมีความคิดเหมือนคนสำเร็จและคนร่ำรวยก่อนครับ ซึ่งผมนะครับได้รวบรวมอยู่ใน TikTok Facebook Page แล้วก็ YouTube หมอแจ๊คกี้มีคำตอบครับ เพื่อนๆสามารถไปเปิดฟังและรับชมนะครับ เกี่ยวกับแนวคิดดีๆ ความคิดดีๆ ของคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ผมได้รวบรวมนะครับเป็นทั้งคำคมในตอนเช้า และ Podcast ก่อนนอนครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการทางลัดสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะครับ ผมได้รวบรวม 30 แนวคิดอันทรงพลังครับในอีบุ๊กที่ชื่อว่าพลังแห่งความคิด 30 แนวคิดครับที่จะช่วยเปลี่ยนคุณให้คิดแบบเศรษฐีและคนสำเร็จได้ภายในระยะเวลาเพียง 1 เดือนเท่านั้นครับ ปกติอีบุ๊กนี้ราคา 1,990 บาทครับ แต่พิเศษครับสำหรับ 5 ท่านแรก ผมให้ราคาอยู่ที่ 490 ครับ ใครสนใจรีบสแกน QR Code มาดูเลยนะครับ เพราะราคานี้ครับผมให้พิเศษเพียง 5 ท่านแรกเท่านั้นครับ ที่ต้องการทางลัดสู่ความสำเร็จและร่ำรวยครับ และพบกันครับที่อีบุ๊กพลังแห่งความคิดกับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบ สวัสดีครับ